อันยองทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาแกะของจากแอปส้มกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งรอบนี้เราสั่งเป็นสมุดโน้ตมานะคะ เนื่องจากว่าเราอยากเอามาเขียนเพลงของ seventeen นะคะ แบบว่าเวลาเราเขียนแบบ เขียนคำอ่านคำแปลความหมายเนี่ยมันจะทำให้เราแบบว่าได้ศัพท์บางศัพท์ แล้วก็ได้ประโยคบางประโยคนะคะ ซึ่งแบบเราเคยทำแบบนี้ตอนที่ติ่ง GOT7 อ่ะมันทำให้เราได้แบบได้ศัพท์เกาหลีเยอะเลยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ทำแบบนี้นานหลายปีมาก ซึ่ง <laughs> มันก็ลืมไปหลายคำมากเหมือนกันก็เลยจะกลับมาทำอีกรอบนึงโดยการที่เราแบบว่าชอบเป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบสะสมสมุดโน้ตอยู่แล้วเป็นคนชอบซื้อสมุดโน้ตอยู่แล้วก็เลยแบบว่า สั่งมาอีกสักอันเอาแบบว่าน่ารักน่ารักเวลาจดเราจะได้แบบว่ามีกำลังใจในการจดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าของข้างในจะเป็นยังไง เราสั่งของจากร้านนี้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้อีกทีด้านล่าง เรามาแกะกันเลย โอ้ โห น่ารักอ่ะ เสียงเป็นอะไร แต่น่ารักอ่ะ อุ๊ยเขาแพ็คมาค่อนข้างดีนะ แพ็คใส่กล่องมา ตอนแรกที่สั่งอ่ะ คิดว่าน่าจะต้องแพ็คใส่ถุงมาแหละ ใส่ถุงแล้วก็มี bubble อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเกินคาดค่ะ ใส่กล่องมา น่ารักมาก มันเป็นออกแนวคล้ายๆพวก planner อะทุกคน อุ๊ย กระดุมดีอยู่นะ อุ๊ย พี่ดีอ่ะ โอ้ข้างในน่ารักมากอะเราสั่งเป็นสีม่วงนะคะ เพราะว่าค่อนข้างชอบสีม่วง อุ้ยน่ารักอ่ะ เนี่ย อันนี้น่าเขียนนะทุกคน เนี่ยให้ดูคร่าวๆ เฮ้ยมันน่ารักจริงๆอ่ะ อุ้ยด้านหลังก็จะมีแบบนี้ เป็นแบบ เป็นตาราง มันมองไม่เห็นนะในกล้องอะฟิลเตอร์มันไอ้นี่เกิน โทษทีโทษที ไปซื้อมาดูเอง แต่ว่าน่ารักจริงๆนะ แล้วก็ของตรงปกแข็งแรงมาก ตรงลวดนี่ก็ ไม่ใช่ตรงลวดสิเขาเรียกว่าอะไรอะตรงสันก็ค่อนข้างแข็งแรงอะแบบไม่งองแงงอะเราไม่ถึง100อะ59หรือ56นะ สักอย่างอะไรเราใช้โค้ดส่งฟรีนะทุกคน คือมันแข็งแรงมาก แล้วก็แบบน่ารักมากอะ ตรงปกอะทุกคน อุ๊ย แล้วรอของไม่นานเนี่ยนะ เราสั่งของตอนบ่าย 3ใช่ปะ แล้วเราได้อีกวันหนึ่งอะคือรอของวันหนึ่งวันอะ เร็วมาก แล้วก็ไม่แพงตรงปก ใครที่แบบว่าชอบจดไดอารี่ หรือว่าชอบทำ planner หรือว่าชอบสะสมสมุดสวยๆอย่างเงี้ย คือเราแนะนำร้านนี้นะคะ คือของตรงปกนะ เราเพิ่งสั่งครั้งแรกนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูหลายๆอย่างว่าแบบจะตรงปกเหมือนกันหมดไหม แต่ว่าอันนี้คือผ่านนะ น่ารักมาก <laughs> อันนี้ก็จบการแกะพัสดุแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ที่สองพันทำยังไงอะ บ๊ายบาย